ดูครับ โดนเร็ว โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โอ้ยโอ้โหตัวนี้เหมือน
Five minutes later.
ดูครับ โดนเร็ว วิ่งเลยครับ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง มีไซส์ปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ติดปาก เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ งัดขึ้นมาเลย โอ้ โห คิด โอ้คิดว่าเล็กครับโอ้โห โอ้กัดเบาๆนะครับ ใส่สักสองกว่าได้ครับ ได้อยู่ครับสองกว่าสองไปปลายเลยเนี่ย หนักตึกเลยครับ โดนแล้ว อีตรงนี้มันเป็นคลองนะครับมันเป็นคลองยาวๆเลยแล้ว น้ำมันเพิ่งลงนะครับ น้ำมันเพิ่งลงวันนี้ก็กัดหลายตัวเดี๋ยวตามเดี๋ยวกัดแต่ว่าไม่ได้ตัวนะครับ มันมีไอช่อนเอ้ยชะโดป๊อกๆนะครับแต่พอมาตรงนี้โดน เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับก่อนที่มันจะมืด เดี๋ยวลุยกันต่อนะฮะที่เดิม โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว อุ้ยโอ้โหตัวนี้เหมือนจะมีไซส์ครับ อุ้ยเฮ้ย ทีเดียวกันเลยนะครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้ หมดแล้วเปิดเบรกหน่อยสาย สายพีสองนะครับ กลัวขาด เฮ้ย โอ้ไปเร็ว ยังไงเนี่ย โอ้ย พอๆกับเมื่อกี้เลยครับไซส์ เรียบร้อยครับ ตัวที่สอง โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับสองแต้มติดๆโอ้ย โอ้ย เพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มาตีปล่อยไปแล้วก็มาตีใหม่โอ้ยโดนอีกแล้วครับ ไปพอๆกันเลยครับ สองไปปลายครับ ในกล้องอาจจะดูเล็กนะครับ แต่ใหญ่ครับตัวจริง แต่ตัวนี้อาจจะปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าทะลุตาเละเลย ตอนนี้เก็บแล้วกันครับ เดี๋ยวเดินต่อครับ อุ้ย ไม่โดนครับ ใหญ่ตัวนี้ ใหญ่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 กว่าสองตัวแรกครับ โอ้ยกำลังเพลินๆเลยนะครับ โอ้ย ติดไอ้จอกแหนนะครับกัดไม่โดน กำลังเพลินเลยผวาเลยตกใจหมดเลย